ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขัน Thaitae Super League ในศึกดิวิชั่น1 Somsak ตลาดบางแคครับอันดับที่ 6 ของตารางแข่งไป4นัดชนะ2แพ้2มี6แต้มครับผลงานไม่สู้ดีครับตอนนี้ พบนางนองครับอันดับที่9ครับแข่งไป5นัดชนะ1เสมอ1แพ้ไป3มี4แต้มครับ วันนี้ถ้านางนองทำเซอร์ไพรส์ชนะได้อีกนัดต่อเนื่องฮะ นางนองจะเพิ่มเป็น7แต้มนะฮะแล้วก็จะขยับ โอ้โหขึ้นไปอยู่ที่5แล้วนะครับ แต่ที่ Somsak ตลาดบางแคครับวันนี้ยังมีแมตช์ในมือเหลืออยู่1นัดกับกิจอนันต์นะฮะแต่ถือว่าเป็นงานหนักนะถ้าวันนี้ชนะจะมี9นะครับ ก็จะขึ้น มาอยู่ที่5เช่นกันเอาแล้วครับ ต้องพยายามไม่พลาดเพิ่มเติมนะฮะด้าน Somsak ตลาดบางแคครับวันนี้ปรัชญาครับถูกลดบทบาทลงไปเป็นผู้รักษาประตูอีกครั้งเอาแล้วการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยที่ทางด้าน Somsak ตลาดบางแควันนี้ใช้เจ้ากอบครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ เซนเตอร์เจ้าเบี้ยวครับแบ็คขวาเจ้าตัดครับและแบ็คซ้ายเป็นทางด้านเจ้าเล็กที่เตรียมเข้าสู่ร่มกาสาวพักครับ ทางด้านมิดฟิลด์ตัวกลางครับเป็นทางด้านเจ้าม่อนครับยืนกับเจ้าแฟร์ เอาละครับศูนย์หน้าคงเป็นเจ้ากิกและมีเจ้าบิ๊กครับยืนคุมเกมทางด้านซ้าย การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มมาเกมแข่งขันในครึ่งหลังฮะ ครึ่งแรกฮะ Somsak กับนางนองฮะ พลิกกิ้งไม่เข้าฮะ
พลิกลูกนี้โดนแซะได้ฟาวล์ Somsak ตัดได้ครับ Somsak จ่ายทะลุมาลูกนี้ยังไง เข้าในแต่ไม่ดูกันนะ
หน้าหนึ่งเลย มีหน้าหนึ่งเลย
โอ้แล้ว Somsak ฮะขึ้นนำก่อนแล้วฮะ1-0 โหดีลูกนี้ฮะเกี่ยวว่าไม่ติดครับ เสียบอลไปฮะลายใหม่ฮะนางนองผมบีบเลยว่า Somsak แต่ลูกนี้ดีดมาจิ๊บ12ยังไงเข้าซ้ายยิงโอ้โหไม่ยิงแต่จังหวะแรกนะทำชิงกันได้สวยนะ Somsak จังหวะนี้ฮะ ไม่ได้ครับเป็นบอลนอกนอง จะโตกลับมาครับ โยกมามงชงมายังไงฮะ นี่แมตช์ที่แล้วนางนองฮะเอาชนะแลบลี่ทาวไปได้นะฮะ ยิงลูกนี้ไม่ได้ฮะ แต่ได้ลูกเตะมุมอยู่ฮะนางนอง
ง่วง
บอลมาฮะบอลชูบีครับ ตัดเข้ามาที่บอล บอลนี้ครับสำหรับฐานะตันทีมแล้วครับแต่มาเข้าลูกซ้ายไหมไม่ได้พลิกยิงปัดชาร์จไม่ได้ฮะเจ้ากิ๊ก นะฮะกิ๊ก โอ้ทำเกมบุกได้ดีกว่าฮะตอนนี้ Somsak และออกนำด้วยฮะ 1-0 ดูดมากิ๊กจะแตะให้เข้าซ้ายยังไงโดนชนแต่ยังได้อยู่กับ Somsak ลองมามอน พลิกยิงซ้ายยังไงอาจารย์ฉลับครับเป็นลูกเตะมุม
บอกสั่งให้ตะโกนสั่งให้หน่อยดิ เป็นเนื้อสี่ไม้ผักเยอะๆ เนี่ย เดินไปตะโกนตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องลงหรอกเดินตะโกนเอาก็ได้ เป็นเนื้อสี่ไม้ผักเยอะๆ เดี๋ยวกูสั่ง
เนี่ยพี่ปั่นเนี่ยพี่ปั่น
ไม่ต้องหรอกสั่งกวนตีน เฮ้
บอกพี่ปั่น
เรียกดิเรียกดิ
พี่
เป็นเนื้อสี่ไม้
ไอเนื้อสี่ไม้ผักเยอะๆพี่ปั่นสั่ง จิ้มเลย
อะไรของพี่วะ กูเนี่ย สั่งหรอกสั่งคนตีน รู้เรื่องเหรอที่กูสั่ง สั่งน้ำจิ้มอะไร รู้เรื่องเหรอวะพ่อค้า รู้ทรงไม่น่ารู้เรื่องนะไอ้สัส เหรอ เหมือนเดิมอ่ะ เออประมาณนั้นอ่ะ เออ
เรียบร้อยนะ Somsak ครับออกนำเป็น2-0แล้วฮะ
2-0 นะ11 นาทีนะครับ แหมต้องบอกวันนี้ไม่มีประมาทเลยครับ นัดที่แล้วนี่ไปติดประมาทนะแพ้สิงห์ลีโอครับแหม Somsak ตลาดบางแค เสร็จกันใหม่ครับวันทางซ้ายที่หมายเลข8ครับ ในขณะที่นางนองนี่นัดที่แล้วรับเหนียวแน่น รอจังหวะสวนกลับกับไลบรารีทาวแล้วก็ชนะมานะครับ โอ้ตอนนี้ต้องระวังนิดนึงครับ ที่ ลองยิงลูกนี้สวยครับแม่เจ้ากอล์ฟไม่ใช่ขาเซฟครับ มาที่บิ๊ก โอ้โหเข้าหนักครับจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับปล่อยเล่นต่อไปครับ คืน เตี้ย เข้าในครับปอน ทางซ้ายครับ จีขึ้นมาลูกนี้เปิดเข้าใน แล้วล็อกโอ้โหไม่ผ่านเบี้ยว ยังแข็งแกร่งครับเบี้ยวเปิดเข้ามาตัดโลตัดไม่ให้บอลออกโอ้โหแล้วไม่ออกครับโด่งสวนเลยครับโด่งดึงก่อนนะโด่งนี้ใส่รอดดากมาที่ม่อน ม่อนจิ้มคิกโอ้โหเตะเข้าข้อเท้าดื้อๆเลยครับ ระวังนิดหนึ่งนะแม่ ฟรีคิกเลยครับ
ไม่ทำทำ ถามแล้ว
อยู่ที่บอลกัน 2-3 คนนะมีเจ้าโด่งเจ้ากิ๊กและเจ้าแฟร์ครับ และเป็นเจ้าแฟร์ครับลูกนี้ น่าจะลองยิง ติดกำแพงครับแฮนด์บอลครับตอนนี้ คือมือเนี่ยไม่ได้แนบลำตัวแล้วครับยกขึ้นมา เป็นอินไดเล็กหรือเปล่าฮะอินไดเล็กนะฮะ
ไอ้น้องรับดิ เอาตังค์ไปจ่าย
แล้วฟรีคิกตอนนี้ครับ เขี่ยให้กิ๊กยัดโอ้โหเจ้านิวใช้ขาเซฟครับ อีก8 นาทีฮะ
กินเนี่ย โคตรหิวข้าวเลยเว้ย
ตรงนี้ระวังนิดนึงฮะ7 นาทีครับ แฟร์คืนมาตัด เปิดกีกเอาตัวรอดได้ดีแฟร์โดนแซะโดยปอนฟาวครับจังหวะนี้ มาแล้วครับเจ้าโด่ง เล่นครับมาที่แฟร์ ซ้ายเปิดโอ้โหไม่แม่นครับ เหลือ6 นาที นิวเปิดขึ้นมาไม่ได้ครับโด่งเก็บ แข็งแกร่งกว่าครับโด่ง บอลคืนเบี้ยว ยกจังหวะนี้กิ๊กไม่ถึงครับ หลุดไปถึงเจ้านิว ตัด กิ๊กยิงนี่แม่ไม่เข้ากรอบครับ แล้วลูกนี้นิวเปิดขึ้นมา เก็บไว้ โด่งวนหนีโดนแซะที่หลัง จิ้มเข้าในมาแล้วยิงโอ้ประตูปัดปลายมือเจ้ากอฟ เป็นไปเลือกยิงมุมแคบครับมุมกว้างๆมีไม่ยิงอะ
ผมนี่หมุน นะ
ถ้าสมนี่หมุน
ซูมไม่ให้มันขึ้นลงได้ไง
อย่างนี้ครับ ก็
นี่ก็เหมือนล็อกไว้
เปิดหยอดเข้ามา มงเคลียร์ฮะ ยิงอีกทีสวยครับลูกนี้4 นาที ตรงนี้แล้วยิงโอ้โห นี่เหมือนจะเคลียร์ออกซะมากกว่านะฮะแล้วอายครับวิ่งหนีกลับเลยนะฮะ ลูกทุ่มครับ ทีทุ่มขึ้นมา ไม่ถึงครับตัดมงเคลียร์มงไปทีนึงระวังกันนิดนึงฮะ บอลดึงหนีบอลดึงหนี บอลแม่แตะหนีสวยครับว่าไงโดนบีบนะคืนให้เจ้านิว นิวเปิดยาว เก็บไว้สวยครับยังได้อยู่จ่ายมาลูกนี้ จ่ายขึ้นมาหลุดโอ้โหโดนเบี้ยวโฉบไปครับ ไหลมาที่โด่งโด่งต่อส้นที่เบี้ยวต่อ เบี้ยวเปิดจังหวะเดียวไม่ดีครับโดนตัดขึ้นมาอยู่ที่จี้ ตีโอ้โหโดนระวังฮะเปิดยันชาไถ่ครับฟรีคิกด้านนางนองครับ2 นาที มาที่บิ๊กจ่ายออกทางซ้าย ขึ้นมาครับออกทางขวาตัด มาแฟร์ตัดเข้าใน แฟร์แทงมากิ๊กจ่ายให้บิ๊ก ไม่รู้กันครับเป็นลูกทุ่มนางนองครับ ตรงนี้จะพลิกอ้าวรองเท้าหลุดไปเลยครับ แล้วกิ๊กหยอดลูกนี้ไม่ทันครับเจ้านิวออกไม่ถึงครับแล้วประตูล้ม ระวังนิดนึงระวังนิดนึง โอ้เจ้านิวออกไปพลาดแล้วจอยกระดกเข้ามาไม่ทันครับ 3-0 ครับ แต่ยังมีเวลาอยู่เยอะครับประเด็นคือ ลูกแรกครับต้องมาให้ไวครับนางนอง ครับเซตกันใหม่ที่ม่อน แฟ เล็กเปิดมาไม่ถึงโด่งครับนี่ที่เล็กโอ้โหแตะหนีนิดเดียว เซตกันอยู่บิ๊กแทงมาที่กิ๊กกิ๊กตอกส้นนะวันนี้ออกบอลกันไวใช้ได้เลยครับ Somsak เสียบอลให้ปอน ปอนมาทางซ้ายนางนอง เปิดขึ้นมาครับ แฮนด์บอลแล้วตัวนี้ฟรีคิกครับ ปอนเล่นเร็วอยู่มาที่ปอนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ว่าไง ยกเลยครับแล้วลูกนี้ไม่ได้ลุ้นนะ กิ๊กหลุดโอ้ยิงว่าวเลยตัวนี้ และจบครึ่งแรก